งานที่ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดปัตตานีและก็จังหวัดยะลารวมถึงจังหวัดนราธิวาสเพิ่นนำทัพผู้ประกอบการ สาม จังหวัดชายแดนใต้บุกมาที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ จัดงานหลาดชายแดนใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สร้างโอกาสในการขยายช่องทางการตลาดและก็ประชาสัมพันธ์สินค้าชายแดนใต้ค่ะ พาคุณผู้ชมไปเบิ่งกันเลยนะคะ ที่ลานกิจกรรมสั่นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบลราชธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ นายนันทพงศ์จิระเลิศพงศ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์เพิ่นเปิดงานหลาดชายแดนใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามโครงการพัฒนาศักยภาพการค้าเพื่อเศรษฐกิจฐานรากของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งจัดโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา และก็จังหวัดนราธิวาส เพื่อเพิ่มมูลค่าการตลาดและขยายเครือข่ายทางการตลาด แก่ผู้ประกอบการ โอท็อป เอส เอ็ม อี Micro เอส เอ็ม อี วิสาหกิจชุมชน ผู้ประกอบการสินค้าเกษตรและก็เกษตรแปรรูป ในพื้นที่ของ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ก็คือปัตตานี ยะลา และก็นราธิวาสรวมถึงเป็นการประชาสัมพันธ์ สร้างภาพลักษณ์ของสินค้าชายแดนใต้ให้เป็นที่ฮู้จัก เป็นที่นิยมในตลาด บ่ว่าสิเป็นในระดับภูมิภาคและก็ประเทศ แล้วก็เป็นการขยายช่องทางการตลาดระดับชุมชน ระดับจังหวัดและก็ภูมิภาคในประเทศนะคะ งานนี้เพิ่นจัดมาตั้งแต่วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ผู้ใดอยู่ไกลพื้นที่ของอุบลนะคะบ่ว่าสิเป็นจังหวัดใกล้เคียง อยากมาเดินชมงานมาชิมมาช็อปก็ยังมาได้ค่ะ เพิ่นสิจัดไปฮอดวันอาทิตย์นี้ค่ะ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพิ่นจัดหามือนะคะ โดยมีนางกันทิมานวลศรีหัวหน้ากลุ่มทะเบียนธุรกิจ และอำนวยความสะดวกทางการค้า ผู้แทนพาณิชย์จังหวัดปัตตานีนางพุษดีจายเจริญพาณิชย์จังหวัดยะลา นางนฤมลแก้วมุกดากุลพาณิชย์จังหวัดนราธิวาส พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน และกับประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ กิจกรรมภายในงานนะคะ ก็มีการขายสินค้าดีสินค้าเด่นนี่แหละค่ะ ของพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้งามหลายนะคะ ที่เพิ่นเอามาโชว์มาแสดงแล้วก็มาขาย ก็มีผ้าบาติกนะคะ ผ้าปาเต๊ะนะคะ เครื่องหนังสินค้าเกษตรแปรรูป มีอาหารของกินของอร่อยร่อยแรงนะคะ ของภาคใต้มาขายนำ
อืมครับ
เครื่องดื่มขึ้นชื่อจาก สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพิ่นมาขายนี่มีบูธอยู่ประมาณ ห้าสิบคู่หา ไปย่างไปชมไปช็อปไปชิมได้นะคะ แล้วก็กิจกรรมภายในงานตลอดทั้งมือก็สิมีกิจกรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมจากภาคใต้ การแสดงดนตรีสด กิจกรรมส่งเสริมการขายภายในงานนะคะ อย่างเช่น สินค้านาทีทองนะนาทีเงินก็มีนะคะไปช็อปไปลุ้นโชคกัน กิจกรรมสาธิต เมนูอาหารข้าวหวาน ศิลปะหัตถกรรมขึ้นชื่อจากผู้ประกอบการชายแดนภาคใต้แล้วก็มีการเจรจาธุรกิจนำนะคะผู้ใดอยากสนใจไปลงทุนไปเจรจาธุรกิจเพิ่นก็มีนำธุรกิจการค้า โดยผู้ประกอบการ โอท็อป เอส เอ็ม อี Micro เอส เอ็ม อี วิสาหกิจชุมชน แล้วก็ผู้ประกอบการสินค้าเกษตรสินค้าเกษตรแปรรูป ในพื้นที่ของ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ปัตตานียะลานราธิวาสเข้าร่วมเจรจาก็คล้ายๆว่างานนี้เพิ่นบ่กักนะคะ อยากไปถามไปเอาความรู้ไปกินไปช็อปได้ เดี๋ยวไปฟังเสียงของผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์กันค่ะ
นะครับจากการที่กระทรวงพาณิชย์ได้เล็งเห็นศักยภาพอันนี้นะครับของผู้ประกอบการของสามชายแดนใต้ครับกระทรวงพาณิชย์ก็ได้วางแผนการดำเนินการไว้หลายเรื่องนะครับเพื่อให้มูลค่าการค้าของสามจังหวัดชายแดนใต้สูงขึ้นนะครับเราจัดงานทั้งหมด ห้า วันนะครับ สิบสองถึงสิบหก นะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับการค้าของผู้ประกอบการของสามจังหวัดชายแดนใต้นะครับให้จับอีกภูมิภาคหนึ่งนะครับก็คือภูมิภาคอีสานตอนล่างนะครับแล้วก็ผมได้รับทราบนะครับจากผู้ประกอบการที่มาจากสามจังหวัดชายแดนใต้นะครับว่าสินค้าของสามจังหวัดชายแดนใต้เป็นที่ยอมรับอย่างมากนะครับสำหรับในภาคอีสาน ครับก็ขอให้ชาวอุบลนะครับก็ถ้าว่างนะครับเรามีเวลาอีกนะครับตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับมาช่วยกันช็อปนะครับที่เซ็นทรัลนะครับแล้วเราจะได้รับทราบนะครับรับรู้จับจ่ายใช้สอยนะครับสินค้านะครับที่มีอัตลักษณ์มีคุณภาพของสามจังหวัดชายแดนใต้ครับก็ถือว่าช่วยกันนะครับให้เศรษฐกิจของประเทศไทยพัฒนามากขึ้นนะครับขอบคุณครับ